เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่เราได้เกริ่นไว้ใน EP ที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการ Review เจ้า gunpla ตัวนี้กัน สำหรับเจ้า gunpla ตัวนี้นะครับ ก็จะมีชื่อว่า Putine Gundam นะครับ โดยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ Review กันเลยเนาะ ก็สำหรับเจ้า Putine Gundam นะครับ ก็จะปรากฏตัวครั้งแรกนะครับ อยู่ในตอนที่ 2 ของ Gundam ภาค Build Metaverse นะครับ ก็นักบินของเจ้า Putine Gundam นะครับ ก็จะมีชื่อว่าฮิโรโตะเนาะซึ่ง Gundam ตัวนี้ก็จะมีหนึ่งความพิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่น และก็เป็นจุดขายของเจ้าตัวนี้ ซึ่งผมรู้สึกชอบมากนั่นก็คือ Gundam ตัวนี้มีระบบ Docking System นะครับ โดย Docking System คืออะไรก็คือการเหมือนเปลี่ยนร่างเกาะอะไรเงี้ยถ้าเปรียบเทียบกับจักรวาลอื่นอย่างจักรวาลซีดนึกออกไหมที่มันสามารถเปลี่ยนแพ็คต่างได้นะครับ แต่สำหรับเจ้า Putine Gundam เนี่ยลักษณะของมันเนี่ยจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนแพ็คหลัง แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนทั้งชุดเกราะเลยนะ ทีนี้จุดเด่นอีกอย่างที่ทางค่ายบันไดและก็ทางการ์ตูนเนี่ยเขาได้มีการพูดถึงเนาะก็คือเจ้า Putine Gundam เนี่ยครับมันมีการนำไอตัวแผงพลาสติกนะครับที่เราตัดแล้วก็เหลือทิ้งอ่ะกลับมาทำการรีไซเคิลใหม่ ซึ่งตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Eco Pla นั่นเองเนาะ ทีนี้เราพูดถึงที่มาที่ไปของเจ้า Putine Gundam ละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการดูภาพรวมภายนอกของกล่องกันต่อเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็อันนี้เนาะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ตัวหน้าของกล่องนอกจากจะมีตัว Putine Gundam แล้วนะครับ ก็จะยังมีนี่ คอ Gundam ที่เราได้พูดถึงก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ ตัวนี้ Putine Armor นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บันไดเนาะแล้วก็โลโก้ HG นะ ถัดมาด้านข้างบ้างด้านนี้ มี Putine Gundam นะครับ ก็อีกด้านหนึ่ง ก็ ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น อธิบายลูกเล่นเนาะของเขาเนาะ ซึ่งก็อย่างที่ได้เกริ่นไว้แล้วก็ได้ดูวิดีโอไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีการรวมร่างเนาะนี่ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 2 ตัวนี้นะ นี่ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆเนาะภายนอกของกล่องนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำการ unpack แล้วก็ดูข้างในกันเนาะว่า เจ้า gunpla กล่องเนี้ย ข้างในเนี่ยเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับโอเคไปลุยกันเลย ก็สำหรับภายในกล่องนะครับเขาก็จะให้คู่มือเรามาทั้งหมด 1 เล่มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแผงนะครับ มาให้เราทั้งหมด 4 ห่อนะครับ ซึ่งเมื่อนับรวมกันแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวแผงพลาสติกนะครับ มาทั้งหมด 9 แผงนะครับ แล้วก็มีแผง PC นะครับ อีก 1 แผงเนาะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ detail แต่ละแผงนะครับ เดี๋ยวเราจะมา Review คู่มือคร่าวๆกันก่อนเนาะ ซึ่งแผ่นแรกนะครับ ก็จะบอกข้อมูลให้เราทราบคร่าวๆเนาะเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเจ้า gunpla ตัวนี้เนาะ ซึ่งพอเราเปิดเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเจอในส่วนของข้อมูลส่วนที่เขามีการเคลมว่าเป็นการนำตัวแผงพลาสติกมารีไซเคิลนะครับ ทีนี้ในส่วนของคู่มือนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 ส่วนเนาะ โดย 5 ส่วนนะครับ เขาก็จะทำเป็นหน้าสีมาให้เราเนาะ ส่วนอีก 5 ส่วนที่เหลือนะครับ หลักๆก็จะเป็น part ของการประกอบเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นหน้าขาวดำนะครับ ทีนี้ถัดมาครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภาพของแต่ละแผงกันดีกว่าว่าหน้าตาของแต่ละแผงนั้นจะมีหน้าตายังไง แล้วก็มีแผงลักษณะไหนบ้างนะครับ โอเค นี่ก็เป็นเนื้อหาของเราทั้งหมดในคลิปนี้เนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมนะครับ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เนาะก็น่าจะมีประมาณนี้ ถ้างั้นก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป